ดูภาพช้าๆครับ นี่ครับ จังหวะถอยแล้วไม่ทันระวังของเจ้าคมปฏักครับ อีทีกระโดดเข้าไปเลยครับ สลับเข่าลอยสองชั้นครับ ตบที่เข่าขวานะครับดูกันช้าๆอีกทีครับนี่ครับนี่แหละครับ โอ้โห ดูกันอีกครั้งครับศิลปะแม่ไม้มวยไทยครับ นี่ครับโอ้โห เข่าซ้ายครับ โอ้โห สองนับหนึ่งน็อกในยกเดียวครับ คู่นี้ นี่ครับโอ้โห สุดยอดเลยครับโคตรมันเลยครับโอ้โห โดนนับก่อนครับ โดนนับก่อน คมปฏักโดนนับก่อนแล้วครับแล้วโอ้เสียหนึ่งอดใจไม่อยู่เลยครับ มอบรางวัลพิเศษเลยครับโอ้โหมอบรางวัลพิเศษน่าจะมอบให้ทั้งคู่นะครับนี่ครับนี่ครับ ยังมึนๆอยู่ครับคมปฏักมอบรางวัลพิเศษให้ทั้ง อี ที แล้วก็คมปฏักครับ ไม่น่าจะพอครับนี่ครับเสียหนึ่งสิงห์มาวินครับอดใจไม่ไหวเลยครับชกกันแบบนี้ ต้องแจกทิปกันหน่อยครับโอ้โหสะใจครับ อี ที โอ้โห อาวุธหนักอาวุธเด็ดทีเด็ดเขาก็คือเข่าลอยสองชั้นแหละครับ โอ้โหคู่นี้ต้องบอกว่าใครไม่ได้ดูนี่เสียดายแย่เลยนะครับ ได้ ไปดูจังหวะครับไปดูจังหวะ ไปดูจังหวะ อี ที ได้นับก่อนแล้วกันนะครับ นี่ครับจังหวะคมปฏัก ได้นับครับเตะซ้ายเข้าก้านคอเลยครับ ทำท่าจะแย่เหมือนกันครับแล้วหลังจากนั้นก็กะน็อกเลยครับกระโดดถีบเลยครับ นี่ครับดูภาพช้าๆนะครับทีมงานเราตัดมาให้นะครับ จังหวะโดนน็อกครับจังหวะนี้นะครับนี่ครับไม่ทันระวังครับคมปฏักถอยมาตั้งหลักแต่ว่าไม่ทันระวังครับ อี ที กระโดดเข่าลอยสองชั้นจบที่เข่าซ้ายครับโอ้โหคู่นี้มันมากครับใครไม่ดูเสียดายทีมงานมวยสดเรารีบตัดไฮไลท์ด่วนเลยครับคู่นี้